ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องโยชิเทคกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็อย่างที่คลิปก่อนได้พูดไปนะคะว่าถ้าเมื่อถึง เงินซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตอันใหม่เมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาอัดกันให้ดูอีกรอบนึงนะคะ โอเค ก็มาดูกันเลยแล้วกัน ทีนี้เรามีเงินอยู่ 400 ล้าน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 ก็ว่าไปนะ แต่ก็เนี่ยไอ้400เนี่ยสามารถซื้ออะไรได้แหละเดี๋ยวนี่นะคะ ต่อไปเราจะไปเมืองเบเวอร์ลี่ฮิลล์นะคะ ก็โอเค เราไปดูกันเลย ตุ้ดุง โอ้โห มาที่ใหม่แล้วจ้า นี่ครั้งแรกเลยนะ เอาแล้วได้ตังค์มา101อ๋อเดี๋ยว400 ล้าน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  มีตังค์เท่าไหร่101จริง โอเค เป็นการเริ่มใหม่มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ มีอะไรบ้างนะนี่ขายแล้ว แต่ว่าไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตอันเนี้ยคือมันจะไม่เหมือนกับโรงแรม hotel ตรงที่ว่าโรงแรม hotel มันจะยังกลับไปที่เดิมได้อยู่นะ แต่ว่าที่เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะกลับไปอันเก่าไม่ได้นะก็คือเล่นอันใหม่ไปเลย ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงแรมก็ยังเล่นได้อยู่นะกลับได้ มีอะไรบ้าง โอเค มีผลไม้เบเกอรี่ เนื้อปลาเสื้อผ้าเหมือนเดิมเลยใช่ มันก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมตลอดแหละ แต่ว่ามันก็แบบมีอะไรที่มันแตกต่างกันไปอย่างเช่นสถานที่อย่างเงี้ย อย่างที่ตรงเนี้ยวิวมันก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วก็การจัดวางของร้านค้าเงี้ยก็จะไม่เหมือนเดิม โอเค แล้วก็เล่นบริหารกันไปเหมือนเดิมนะ เช่น ก็อย่างที่ว่าแหละเกมนี้เป็นเกม idle นะคะ ก็เป็นเกมที่ก็คือเล่นมันเล่นด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย เล่นช่วงว่างๆนะคะ ไม่ได้เล่นแบบว่าจริงจังอะไรมากมาย แต่ก็เล่นแบบว่าเหมือนเดิม ทีนี้โอเค เรามี <laughs> ให้ดูมีแคชเชียร์อยู่แค่คนหนึ่งนะคะ จากที่เป็นแถวๆยาวๆแล้วก็มาเริ่มใหม่กันนะ แต่มันก็เอาถ้าถามว่ามันสนุกเรื่องตรงไหนที่แบบว่าเรามีซูเปอร์มาร์เก็ตอันใหญ่แล้ว แล้วก็ต้องมาแบบมาเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยคือมันเป็นเกมที่สำหรับที่คนที่ชอบบริหารอะคือมันอาจจะไม่ต้องแบบมานั่งจัดวางอะไรนะ แต่ว่ามันก็เป็นการอัปเกรดของแบบได้เงินแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่ามันจะแบบว่าตันอยู่ที่นึง แต่มันก็ย้ายไปที่อื่นที่อื่นที่อื่นได้ต่อนะคะ แล้วก็บรรยากาศการจัดวางใหม่ๆนะคะ ที่ให้เราดูแลใหม่นั่นเอง ก็เหมือนกับว่าเราได้มาทำในพื้นที่ใหม่นะ อย่างเช่น ถ้าถามว่ามันแตกต่างจากอันเก่าไงก็คือร้านค้ามันจะเยอะกว่าอันเก่า คืออย่างเช่นอันเก่าที่แล้วมาเนี่ยไออันแรกเลยก็ไม่มีร้านทีวีไม่มีร้านโทรศัพท์นะ ไม่มีร้านน้ำหอมไม่มีอะไรเงี้ย คือยิ่งมาไกลก็ยิ่งมีร้านใหม่เพิ่มมามากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนั้น โอเค <laughs> ร้านออกมาเป็นน้องง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกแล้วก็มาอัพผลไม้กันก่อน เราเพิ่มพนักงานขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มเงินเดือนเขาแต่เราอัปเกรดถึงแค่ไหนเนี่ย เรามี 148 billion นะ ทุกคนมันคือ billion กันนะทำไมกล้วยนี่มันดูเน่าๆไงไม่รู้เกรดอัปเกรดอัปเกรดกดค้างไปเลยจ้า แอปเปิลเน่าจากกล้วยเน่ามาเป็นแอปเปิลเน่า ให้ของมันดีขึ้นหน่อย เป็นผลไม้สดและไปเลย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 ตังหมดไม่ใช่อะไรโอเคเราก็มาเพิ่มแคชเชียร์ดีกว่าดูเหมือนจะใช้เวลานานนะคะ อัปเกรดแล้วก็เพิ่มคนที่1คนที่2ได้กี่คนนะเนี่ยได้4คนเอามาก่อนเวลาเล่นเกมนี้นะคะการกดไอเนี่ยพวกเนี้ยพวกตัวเลือกพิเศษอะมันก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าเราจะได้มีตัวเลือกให้เล่นได้มากขึ้นนะเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ก็เก็บเงินได้อย่างตัว VIP เนี่ยโหได้เงินเยอะมากนะคะแนะนำให้กดดูนะแต่สำหรับใครที่แบบว่าได้แบบว่าซื้อไอตัวที่แบบว่าไม่ต้องดู ad อะอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะว่ายังไม่เคยซื้อเลย <laughs> ถ้ามันเป็นยังไงถ้ามีใครเคยซื้อแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะอยากรู้โอเคทีนี้เราดูดิว่ามันใหญ่ขึ้นมีพนักงาน4คนนี่มีผู้จัดการนะคนเนี้ยไอตัวเนี้ยผู้จัดการดูดิมันจะใหญ่ขึ้นเห็นมันคือสเกลอาจจะมีร้านใหม่มากขึ้นก็ได้โอเคตอนนี้ ที่จอดรถเต็มการเช็คเอาท์ใช้เวลานานเกินไป แคชเชียร์เหรองั้นก็ต้องเพิ่มเงินเดือนแคชเชียร์นะอัปเกรดแนะนำว่าแรกๆให้อัปเกรด แบบว่าเลเวลคล้ายๆกันนะอย่างเช่นเนี่ยก็4ก็4ทุกคนอะไรเงี้ยให้มันพอดีพอดีแต่ว่าถ้ายิ่งรับพนักงานหลังๆอ่ะเร็วแต่เขาจะเร็วขึ้นอยู่แล้วนะคะเห็นไหมเลเวล7เหมือนกันแต่ว่าอันนี้คน 6.7 ต่อนาทีอันนี้ก็14ต่อนาทีคือคนต่อไปเขาก็จะแบบเก่งขึ้นอะไรอย่างงี้นะที่จอดรถก็เพิ่มโอเค30คันมาว้าว <laughs> มาเลยจ้าแต่เกมนี้จะเป็นเกมไวๆนะคะถ้าสมมติว่าคนเล่นเป็นเงี้ยมันจะแบบอัปเกรดไวๆเลยบางทีแบบว่าแบบว่ากดไม่ได้เล่นเข้ามานานเงี้ยพอกดคูณ2เข้าไปก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มาอัปเกรดทีเดียวแล้วก็ปล่อยไว้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าไม่ต้องเล่นตลอดเวลาก็ได้คือปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวก็กลับมาก็ได้คูณ2เองนะคะตังค์มันก็ทำงานของมันเองแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเล่นแบบเปิดเล่นก็ได้นะแบบว่าเราก็กดแบบว่าพวกลดอะไรเงี้ยพวกเงื่อนไขพิเศษไปอะไรเงี้ย VIP อย่างเงี้ยค่ะได้เงินเยอะมากขึ้นเยอะเลยแหละก็ประมาณนี้นะคะก็เป็นเกมที่เป็นเกมแนวที่แบบว่าคนที่ชอบเล่นบริหารจริงๆก็คงจะชอบนะคะเกมแนว idle เนี่ยก็บางคนอาจจะไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับเราก็เล่นกันมานานแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม idle เนี่ยก็จะคงจะมาหาเล่นในหลายๆรูปแบบเลยเนอะเหมือนที่เราเล่นโรงแรม Empire Tycoon อะไรเงี้ยก็หาเล่นตลอดแล้วเดี๋ยวนี้นะคะค่ายเกมหลายๆค่ายเนี่ยหันมาทำเกม idle มากขึ้นเยอะเลยนะถ้าสำหรับคนที่เล่นเกม idle อยู่แล้วเนี่ยแบบว่าเวลาหน้า feed หน้าแนะนำของเกม idle เราจะขึ้นมาพึบเลยบริหารร้านอาหารบริหารร้านน้องหมาบริหารโรงงานเลยโหเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูก็ พิมพ์มาได้นะคะบางทีก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่นเกมอะไรโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ